ปลาเนาะ ทอดปลากาที่ไปตกเบ็ดได้จ้ะ
ทอดปลากาครับพี่น้องไปตำแตงพี่น้องเดี๋ยวใส่
ทอดปลา
พวกมะเขือ
โอ้ยทอดปลาพี่น้อง
แต่ปลาล่ะครับมื้อใดก็ได้
ทอดปลา ตำบักแตงจ้ะ นี่แม่หมองบ่ทันได้ถึงนี่แม่ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า วันนี้เฮ็ดแนวกินในบ้านดังไฟค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีที่ทุกคน
ดังไฟข้างนอกบ่ได้ พ่อปอมอยู่ข้างนอกย้านคนใส่เพิ่น
ทั้งนั้นทั้งที่ทอดน้ำแบบพี่น้องถ้าทอดถ้าเขาใส่
จ้ะ
ทอดเนี่ย ใส่เตานี่ดีกว่าเด้อพี่น้อง เตาแก๊สดีกว่าเพราะว่าเขาปรับไฟได้นะพี่น้อง
อืม
ถ้าทานเนี่ยมันคือ ปรับไฟยากพี่น้อง
เราทอดปลาเนาะ ทอดปลากาที่ไปตกเบ็ดได้จ้ะ
ทอดปลากาครับพี่น้อง ทอดปลากาที่ไปคิดเบ็ดมาได้ล่ะ ช่วงนี้ก็เริ่ม ปลาบ่หาวแล้วพี่น้อง ก็เลย บ่ได้ไปซิดคือเก่าแล้วเพราะว่าปลามันเงียบเดี๋ยวถ้าเบิ่งอ่ะ ช่วงน้ำถ้าน้ำขึ้นมาใหม่อ่ะมันยังสิขึ้นไปพี่น้อง
อืม
ถ้าน้ำมาใหม่เนี่ยมันสิมีพวกไอ้ปลากระสูบน้ำพี่น้อง
อืม
พวกที่เขาเจ้าซิดประจำปลาสูบประมาณสองตัวโลสามตัวโลนี่แหม
แม่น
เขาเจ้าซิดน่ะอยู่หม้องนั้นล่ะพี่น้องผมก็บ่รู้เนาะผมก็
จ้ะ
บ่ได้สังเกตเบิ่งเขาเจ้าเว้าให้ฟังดอกซุมที่ซิดนำกันนั่นล่ะ
จ้ะ
แต่ว่าช่วงน้ำขึ้นใหม่ๆที่ปลาสูบมันหาวมันหยังว่าซั่นเอาเบ็ดไปดึกใส่มันโลดว่าซั่นเบ็ดคันไม้ไผ่เฮานี่ล่ะ หลายอยู่ว่าซั่นมันกินดีตัวว่าซั่น
อืม
เรื่องว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อน แต่มื้อนี้เฮา สิทอดปลากับปลา
ตำปลา
กา แต่ว่าสิตำบักแตงนะพี่น้อง
อืม
กินข้าวบ่ายๆนิดนึง
นี่จ้ะ ทอดปลาแล้วเรียบร้อยจ้ะ มันสิได้ตำบักแตงพี่น้อง
ได้ตำแตงพี่น้องเดี๋ยวใส่
ทอดปลา
พวกมะเขือ
หอมห่วยๆอยู่ โอ้ย
อืม
คือเอาคักเอาแหน่แท้ล่ะ
มะกอกใส่มะกอกเนาะเราบ่ใส่บักนาวเด้เนาะ
แม่น
กอก มะกอกอันนี้เข้าตู้เย็นไว้เด้อพี่น้อง ออกมาสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่เราสิบ่ใส่น้ำปลาร้าเด้อ ใส่ทีหลังพี่น้อง เอาแล้ว
ตำบักแตงตำบักแตง ฟานมาลูกโป๊กเป๊กเอาพี่น้อง
ไม่กวดเลยคิดพ้อ เอฟ ซี อั่น อันนั้นเด้ มันชื่อหยังดอกผมจำชื่อบ่ค่อยได้
จำบ่ได้คือกัน
พี่หยังดอก มาพ้อเนาะ ได้หนูไปกิน เงียบไปเลย ว่างว่างก็แวะเข้ามาเล่นเด้อพี่มาขายไม้กวาดมาขายหยังนำหมู่นี้ มาพักนอนพักมานอนเล่นนำหมู่นี้ก่อน นี่ตักให้พ่อปอมก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้ใส่ปลาร้านิดนึง เพิ่มความนัวเพิ่นนิดนึง
แม่ใหญ่หยอกหลาน
เราสิใส่นี่กินกับแม่ทอง
คือบ่ซิมให้พ่อปอมแหน่ ซิมน้องเจ้าของแหน่ <laughs> เป็นใด
ปลาแล้วนั่น
อา อ่า พี่น้อง หาพาข้าวสู่กินจ้า เออ เอา เราลงนี่บ่
ครับ อืม
อืม โอ๊ย ว่ามันตำหลายบ่หลายต้นแหนะ
ก็แบ่งให้พ่อเด้
เออ สองหน่วยบักใหญ่ หน้านี่หน้าบักแตงบักถั่วเด้อพี่น้อง มามากินข้าวนำกัน
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มากินข้าวครับวันนี้มากินข้าวนำกัน ช่วงเที่ยงช่วงหยังก็ โอ้
ทอดปลาพี่น้อง
จะปลาล่ะครับมื้อใดก็ได้
ทอดปลา ตำบักแตงจ้ะ อันนี้ลวกผัก
มีหยังก็กินไปก่อน
อืม ย่างเว้นก็กินสิล่ะพ่อใหญ่
แล้วแต่สถานการณ์แต่ละมือแต่ละเว้นละ
จ้ะ มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องสุผู้สุคน
ปลากาปลากา
ปากกา เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
อืม
พ่อใหญ่นี่เพิ่นเอาบุญอยู่อั่นชลประทานเฮิดเฮิดอยู่ <laughs> เพิ่นมาตัดต้นไม้อยู่ชลประทาน แตกจนๆอยู่
มันนั่งถ้าเอาไม้เลย
เออ
ผมก็ว่ามันอิหยังกัน
ไม่หยัง
ไม้อยู่ชลประทานทุกอย่างมันสิเอาออกเบิดเลย ไม้ใหญ่นั่นเพิ่นสิขาย หรือใดคือจั่งใดนี่ ต้นใหญ่ต้น ยูคาต้นหยังเพิ่นให้คนไปเอาแต่ไม้น้อยแหมผู้ใดอยากได้ฟืนก็ไปเอาจั่งซี้นะ
อยู่โน่นแต่ว่านะ
อยู่ชลประทานน่ะ
เขาเจ้าสิปรับพื้นใหม่บ่
มีต้นไม้อยู่บ่
ว้ายต้นไม้บักหลายต้นยูคาก็บักหลาย
ต้นสะเดา
หอพักสมทานแต่ว่านะ
อืม
ต้นสะเดานำ
อืม ต้นกะเดาต้นยูคาต้นแก่มันดอก อยู่สวน อบต.วอนหม้องทางเลี้ยวลงอั่น ไปอั่นเราไปห้อง อบต.วอนกับเมียก็มาเอาต้นนั้นแหมต้นผักเกษตรแหม นั่นล่ะ ตัดต้นผักเกษตรเพิ่นสิเอาดินถมมาเบิดนะพ่อใหญ่ เพิ่นบ่มีหม้องไว้ดิน
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นจกอยู่พู้นน่ะ
ว่าเพิ่นสิเอาดินมาพัก
อืม พ่อหำว่าจั่งใด บ่มีหม้องไว้ต่างบ่ไปถมนาพู้นเนาะ <laughs> คูณบ่ให้น้ำท่วม <laughs>
เอาเราดินไปไว้ใส่จังซั่น
นี่แหล้วหม้องชลประทานนี่แหล้ว เพิ่นพากันตัดไม้ออกอยู่
มันก็สูงอยู่แต่ว่าแม่นสิ
พี่แหมหม้องบ่ทันได้ถมนี่แหม คือหน้าโรงเรียนนี่แหม
เดี๋ยวก็เฮ็ดนะ
ดินหลายบ่มีหม้องไว้ดิน ต้นยูคาต้นกะเดามีแต่ต้นใหญ่ใหญ่เดะ
อืม มันเป็นที่หลวงเนาะ
สีเหลือง แต่กี้เพิ่นมีบ้านพักมีเจ้าหน้าที่อยู่หั้นเดะ
อือฮึ งบประมาณบ่ถึง
แต่กี้มี อั่น คันว่า อั่น นายชลประทานมาเฝ้าอ่างมาเฝ้าอีหลีเนาะพ่อใหญ่ สองโมงเพิ่นก็มาเดะ ห้าโมงเพิ่นจั่งกลับ เขตนั้นเดี๋ยวนี้นอนเล่นเฝ้าอยู่หั้น เดี๋ยวนี้จักผู้ใดเป็นนายชลประทานอยู่หั้น หาบ่ค่อยเคยเห็นหน้า
แต่ของต้นมาท่านหมดหม่องทิ่มแล้วบ่
จักแล้ว แต่ว่าฝั่งทางบ้านขวาวบ่ทันเบิด น่ะหม้องที่เราไป เห็นลักเขตเพิ่นลงไปบ่บักไกล นั่นล่ะ
นั่นแหล้วต้องถมกันเถอะ
อือ อือ บ่มีหม้องถมอีหลีเพิ่นก็สิไปถมเบิดนั่นพ่อใหญ่ บ่มีหม้องเอาดินไว้
เขาเจ้าว่าฟ้องร้องกันอยู่เดะแม่
เป็นหยัง
ที่อันนั้น
ถมกายที่แม่นบ่ กายเขต
ฟ้องกันอยู่
อืม
นาฝั่งตรงข้ามที่เราสิเบ็ดอะ ครึ่งหนึ่งอะ
ไถนาฟ้องชลประทานให้ชลประทานฟ้องไถนา
มันคนไถนาฟ้องบ่
มามามา
หลังเอ้ย
มันจั่ง เขาเจ้าว่าฟ้องได้อยู่ว่า
อืม
อืมแม่นอยู่บ่ช่วงทางเราถมกันเขียนเขานะ
บ่แม่น ที่แถวโรงบาลพระเยซูอะ
อ่า
ข้างหนองแหมพ่อ
นั่นละ
แถวนั้นมันที่ของชลประทานมันครึ่งหนึ่งพู้นเดะ
อืม
นั่นแล้วเขาก็ถม
ที่เขาเจ้าอ้อมรั้วเฮ็ดหนองปลาเห็นบ่
อืม
นั่นน่ะ เขตนั้นก็แม่น
เห็นเรือนเจ๊น้อยบ่ ส่วนหนึ่งถูกเดะนั่นมุมมุมเรือนมุมหนึ่ง
บ่
ชลประทานเดะน่ะ
อันนี้เขาเจ้าก็คือสิบ่เฮ็ดดอก เพราะว่ามันเป็นบ้านเป็นหมู่บ้านแล้ว
มื้อนั้นเพิ่นมาวัดพู้นแหล้วเข้าไปแก่หนึ่งพู้นแหล้ว
หมู่บ่ทันปลูกสร้างอิหยังนี่หว่าเขาเจ้าก็ถมเนาะ จั่งซี้เขาเจ้าก็บ่เฮ็ดดอก เจ้าไปกลางหนองก็ได้เด้อเป็น
<laughs>
เกาะบักใหญ่ไว้กลางหนอง
เจ้าสิเข้าไปได้จั่งใดพ่อใหญ่ข้อยถามแหน่
ก็ตอน
เอ้า เบิ่งสิเข้าไปบ่ได้เนาะ
ถมถมเข้าไปอะ
มันก็เอาดินถมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆตัว
เจ้าเพิ่นยังขนออกยังสิเอาแก่ไปกลางหนอง
ว่า อบต. ว่าสิเฮ็ด อั่น หยังก็
ลอยกลางน้ำอะ
หม้องเกาะกลางน้ำหม้องชมวิว
อืม
อืม
ก็รถถมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
ไปก๋อยอยู่แต่ว่า เพิ่นสิไปเฮ็ดศาลาซื่อแต่เพิ่นสิบ่เอาดินไปถมหั้นนะ
ยาม ออกมาก็จัง จกเรือออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆตัว มันก็เห็นสัตว์อะไรเนาะ
เฮ็ดก็เฮ็ดคราวเดียวหนึ่งดอก ถ้ามีของพร้อม
อืม
เกาะกลางน้ำ ตัดไม้มาวางวางวางเป็นสะพานไปคราวเดียว
เฮ็ดบ่เห็นแต่น้ำบกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
มาเฮ็ดตอนน้ำล้างใส่งบหลายแล้วบัดนี้ มื้อนี้กับมื้อวานขึ้นคือสิคล่องอยู่
อ๋อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเราสิไปไสมาไสก็จั่งว่ากันอีกครับ เขา เย็นทั้งเย็นกินแต่ข้าวกับปลาล่ะครับเย็นนี่
อืม
เจ้าขอแล้วน้ำหรือว่าเจ้าขอเจ้าน้ำแล้วแล้วเราจังสิหาแนวใหม่ได้แล้วครับช่วงนี้ก็ได้ ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องแล้วเด้อครับสวัสดีครับ